ก่อนหน้าผมจะเข้ามาคอร์สนี้นะครับ ผมเจอท่านอาจารย์แสงธรรมที่ บี เอ็น ไอ ในกลุ่ม บี เอ็น ไอ ด้วยกัน อาจารย์เขาโฆษณา ผมยอมรับว่าผมเชื่อไม่ถึงครึ่ง แต่สามวันที่ผมได้มาอบรมนี้ ผมต้องยอมรับว่าท่านอาจารย์ทั้งคู่เนี่ย ไม่ได้ให้แค่ความรู้อย่างเดียว ท่านศึกษาความรู้เหล่านี้เนี่ย แล้วท่านกลั่นกรอง ซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่าสามวันจะสามารถรับได้เยอะขนาดนี้ได้ ท่านได้ใช้ความรู้ได้ศึกษาแล้วกลั่นกรองมาจนได้เป็นมันเหมือนหัวกะทิ แล้วเอาหัวกะทิป้อนให้เรา
ผมอยากจะประกาศเลยว่าความจริงอันนี้เป็นประกาศนียบัตรแรกแหละที่ผมได้รับ ผมไม่เคยรับปริญญาใดๆเลย ก็หมายความว่าคือเรียนจบแล้วกลับตลอดเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้รับประกาศนียบัตร ก็ความภาคภูมิใจที่ได้วันนี้คือเรารู้เลยว่าวิธีการพูดไม่ใช่พูดเยอะ ไม่ใช่พูดมาก แต่พูดยังไงให้คนฟังเรา จากใจที่เขาจะฟังเรา ต้องขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรม และคอร์ส Speed Base ที่ช่วยสร้างสรรค์คอร์สดีๆ ให้สังคมไทย ได้มีประสบการณ์ การพูดที่เป็นมืออาชีพ
จากเป็นคนที่เอออ่านะคะ วันนี้ The Best ทำให้แคทเปลี่ยนไปค่ะ คำเหล่านี้หายไปหมด The best is the best จริงๆค่ะ
ขอบอกเลยนะคะ จริงๆไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ครบสามวัน <laughs> อย่าหัวเราะกันนะคะ อีกบุคคลหนึ่งนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อริสาบัวแสงธรรมค่ะ เป็นบุคคลที่บอกขอร้องให้อยู่ก่อน ยังไงอาจารย์มั่นใจว่าเราทำได้ สุดท้ายอยู่ครบสามวัน เราทำได้แล้วค่ะ
อ่าเห็นใบนี้แล้วปลื้มใจมากๆเลยค่ะ จากที่ปกติตื่นเต้นมากๆ ได้ใบนี้ใบ certificate ดิฉันจะเก็บใบนี้ไว้หน้าแรกของประวัติดิฉันเลยค่ะ
เราทำได้ครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยเหมือนกันครับ
ดิฉันไม่คิดว่ามาที่นี่จะเรียนรู้อะไรได้เยอะ และดีขนาดนี้ ดิฉันก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ให้ทำให้ดิฉันกล้าพูดกับผู้คนมากขึ้นค่ะ
ในที่สุดก็ได้มาครอบครองนะคะ ความภาคภูมิใจของฉัน The Best Speech Plus Certificate ค่ะ
ถ้าท่านมองนะคะ กระดาษแผ่นนี้ก็คือกระดาษเปล่าๆนะคะ แต่นี่มันคือความสำเร็จของดิฉันค่ะ
ครับต้อง กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านครับที่ให้ความคิดผมมากที่สุด ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะว่าผม มาอยู่จุดตรงนี้ได้เพราะอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับ เป็นใบประกาศที่ มีความหมายและทรงคุณค่ามาก แต่สิ่งที่ได้มา นอกเหนือจากใบประกาศนี้ ผมบอกได้เลย มันได้มากกว่าแค่ใบประกาศนะ ได้ทั้งความรู้สึก ดีๆได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทุกอย่างมากกว่าที่คุณคิดครับ
ดวงตา เป็น หน้าต่างของหัวใจ คำพูด คำพูดก็เป็น หน้าต่าง ของหลาย ๆ สิ่งเช่นกันนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองเรียนที่ The Best ดูค่ะ
สำหรับ The Best ได้สอนดิฉันในหลาย ๆ สิ่งนะคะ ฉันภูมิใจมากค่ะ และคิดว่าตัวเองและคุณแม่ตัดสินใจไม่ผิดที่มาเรียนที่นี่ค่ะ The best is the best จริง ๆ ค่ะ
ครับ ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ The Best Speech Plus คุณจตุพรเพชรดำ ประกาศนี้เป็นประกาศที่ผมรู้สึกว่าเหนื่อยมาก กับการฝึกอบรมหลายๆหลักสูตรที่ผมอบรมมา เป็นหลักสูตรที่ผมหัวใจเต้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะเป็นในช่วงของการอบรมในช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย แม้กระทั่งในช่วงกลางคืน ผมหลับยังหัวใจยังตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่เลย ภรรยาผมมาด้วย ภรรยาผมนอนข้าง ยังถามผมเลยว่า อ้าว หัวใจยังเต้นไม่หยุดอีกเหรอ ผมก็บอกยังตื่นเต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้จะเจออะไรอีก เป็นอะไรที่ผมเหนื่อยมากๆเลยนะครับ แต่ก็คุ้มค่า ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เทคนิคต่างๆกับผมในการที่จะนำไปสู่การเป็น พิธีกรวิทยากรที่ดีต่อไปในอนาคต
เมื่อตอนเที่ยงทานอาหารเสร็จ อาจารย์ที่โรงเรียนโทรมาเรื่องการอบรม คุยธุระกันเสร็จ ประโยคสุดท้าย ท่านพูดกับดิฉันว่า พร ทำไมน้ำเสียงเธอเปลี่ยนไป ดิฉันก็แปลกใจ ว่าปกติก็ใช้น้ำเสียงอย่างนี้นะ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนจริงหรือมัน มันเปลี่ยนไปเพราะอะไร นั่นเพราะเวลา เวลาที่ดิฉันพูดกับ ครูคนเดิม แต่เวลาไม่เหมือนเดิมคือ ดิฉันได้มาอบรมที่นี่ อาจารย์บอกว่าเวลาพูดหรือทำอะไร ให้ใส่ใจลงไปใน สิ่งที่เรากำลังทำ The Best ให้ตรงนี้ดิฉัน ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ที่คุยกันในวันนี้นะคะ ให้ตั้งแต่วันแรก ดิฉันคุยกับสามี คุยกับลูก รู้สึกว่าการใช้น้ำเสียง มัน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 มีอิทธิพลกับคนที่เราจะพูด
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรม แล้วก็อาจารย์อาริสาบัวแสงธรรมนะคะ ที่แบ่งแบ่งปันความรู้เทคนิคต่างๆในการพูดนะคะ ดิฉันจะนำวิธีการตรงนี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็กับการทำงาน ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับใบประกาศนียบัตรฉบับนี้ ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ และนี่เป็นใบเบิกทางให้ชีวิตดิฉันดีขึ้นค่ะ The Best Speech Plus ขอบคุณมากค่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจอย่างมากเลยครับสำหรับกระบี่ที่อาจารย์ให้ผม ผมสัญญาว่าผมจะเอาไปลับคมให้มันคมยิ่งกว่าเดิม แล้วก็จะกลับมาพบอาจารย์ในคอร์สหน้าครับ
นึกเลยว่าจะมีวันนี้วันที่ได้ประกาศนียบัตร แล้วก็ที่สำคัญทำให้ฉันได้ค้นพบว่าสามีดิฉันเป็นอะไรนะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ นอกจากให้เทคนิคยังสอนกลยุทธ์ในการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างค่ะ ได้มากกว่าความรู้จริงๆ ไม่เสียหลายเลยค่ะ ดิฉันจะนำความรู้ความสามารถนี้นะคะ ไปส่งต่อยังผู้คนที่ยังต้องการกำลังใจ
ไม่คิดว่าจะได้ใบนี้หรอกค่ะ เพราะว่าคิดจะกลับตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ ที่เข้ามา ก็รู้สึกดีใจค่ะที่พอได้จับใบนี้ก็รู้สึกเลยทันทีว่าในที่สุดก็จบนะคะ